สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาสาธิตนะครับการล็อก EA ด้วย CD-Key นะครับ การล็อก EA ด้วย CD-Key เนี่ยจะต่างจากตัวล็อก Session นะครับที่ concurrent เดียว การล็อก CD-Key เราจะเน้นไปที่การทำงานแบบออฟไลน์นะครับ คือเราไม่ต้อง connect กับเซิร์ฟเวอร์ ข้อดีคือไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ ที่สำคัญนะครับ การล็อกด้วย CD-Key มันเร็วนะครับ เวลาประมวลผลไม่ต้อง connect เซิร์ฟเวอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตทำให้มันไม่มีผลกับการทำงานของ EA นะครับ ความเร็วก็เท่าเดิม ทีนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ EA ตัวนี้วิธีการใช้งาน ก่อนอื่นนะครับ copy EA นะครับไปที่ Expert นะครับ มันชื่อ Lucky เซเว่น Lock CD-Key นะครับ แล้วก็เอา authent นะครับ .dll เข้าไปใส่ด้วยที่ library วิธีการใช้นะครับ อย่าลืมไฟล์แล้วไป Open Data Folder นะครับ อย่าไปเปิดหาจาก Drive C Program File นะครับ เดี๋ยวได้คนละอย่าง โอเค ต่อมานะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อย ถ้าเรายังไม่ขึ้นกด refresh ทีนึง โอเค มาละนะครับ ใส่เข้าไปนะ ผมได้ใส่คีย์ที่ถูกต้องรอไปเป็น input แล้วนะครับ ซึ่งมันจะใช้ได้แค่ หนึ่ง วันเท่านั้น ทีนี้เพื่อพรุ่งนี้คุณจะเปิด EA ตัวนี้ไม่ได้ คุณจะต้องเข้ามาที่แถบ Expert ตรง Terminal นะครับ แล้ว copy key ตัวเนี้ย ซึ่งพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับ เอามาวางอย่างนี้นะครับ แล้วก๊อปไป โอเคนะก๊อปไป ทีนี้พิเศษนะครับ ก็คือผมจะให้คีย์ที่ใช้ได้เดือนหนึ่งคุณด้วยนะ ซึ่งอยู่ในวิดีโอนี้แหละ คุณก็สามารถที่จะพิมพ์ตามผมก็ได้นะครับ แต่จริงๆ ผมว่าถ้าเอาไป test เล่นๆก็คุณก็ใช้คีย์วันมันก็ได้ โอเค ผมได้สร้างตัวนี้นะครับ มันสามารถจะ gen key แบบกำหนดวันได้ สมมุติว่าผมใส่วันที่ สามสิบ คุณจะสังเกตว่านี้มันแค่ สาม นะ ผมก็จะสามารถสร้างคีย์แบบกำหนดวันได้ การเข้ารหัสตัวนี้ใช้การเข้ารหัสแบบ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะแกะยากพอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าเขาใช้กันทั่วโลกนะครับ มัน สามสิบสอง ตัวนะครับ ซึ่งกว่าจะแกะได้คงจะเหนื่อยน่าดูครับ คงไม่มีใครมานั่ง random แน่นอน โอเคครับ ก็เราก็ใส่เข้าไปใน EA ปุ๊บ วันที่ก็จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะใช้ได้ทั้งเดือนแล้วถ้าคุณใช้คีย์นี้ โอเค หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะล็อก EA นะครับ ใครที่สนใจจะล็อก EA เนี่ยทั้ง Solution หนึ่งและ Solution สอง เนี่ย เรื่อง Concurrent เนี่ยผมบอกก่อนว่า ถ้าอยากจะทำเนี่ย มันตอนนี้มันผมยังทำตัว accounting ของ concurrent ไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าใครสนใจมาร่วม test demo กับผมเนี่ย ผมจะก็สามารถที่จะเอา EA คุณมาใส่ตัว login ให้ผมของผมได้นะ ก็จะได้รับช่วงนี้เป็นราคาพิเศษนะครับ ถ้าถ้าสนใจแต่ว่าก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นฟรีอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้เช่าเซิร์ฟเวอร์แบบเสียเงิน ซึ่งในอนาคตก็คงจะเช่านะครับ ถ้ามีลูกค้ามากมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับ Solution สอง CD-Key เนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะมันเป็นออฟไลน์แล้วไม่ต้องเช่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ต้องเช่าอะไร ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็เอาไป test ดูก่อน ถ้าชอบแล้วเดี๋ยวก็คุยกัน โอเคครับ สวัสดีครับ